บีบใส่ชามให้ไม่เอา ส้มซ่า ไม่เอานะคะ ให้กินที่ให้กินที่ที่ซองก็ไม่เอา ก็บีบใส่ชามให้ เอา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  เฮ้ยได้ตอบพี่ทำไมลูกหนูกินหนูก็ไม่กินของหนูอ่ะหนูอิ่มแล้ว มาแล้วยายสตอง ยายสตองอ่ะสตองกินก็ได้ลูกอ่ะไม่มีใครกินลูกสตองกินนะคะ น้องกินนะคะ ส้มซ่าไม่กินเหรอลูกฮะ ส้มซ่ากินไม่เป็น กินเป็นแต่อาหารเปียกอย่างเดียว ส้มซ่าชอบกินแต่อาหารเปียก ยายสตองกินเลย <laughs> กินไม่เป็นเหรอลูกกินไม่เป็นครับ ว่าไงลูกว่าไงลูกเออว่าไงลูกฮะว่าไงลูกส้มซ่า ส้มซ่าว่าไงครับลูกฮะ ว่าไงครับ ว่าไงครับลูก ฮะ ว่าไงลูก หืม หนูอยากได้อะไรบอกแม่สิ หนูอยากได้อะไรอยากอยู่ตรงไหนลูกอยากทำยังไงครับบอกแม่สิลูก ส้มซ่าบอกแม่สิ เอ้า หอมน้องหอมน้อง หอมน้องคนสวย ยายใบตองอยู่ตรงนั้น หนูอยากได้อะไรไหมลูกอยากได้อะไรไหม ฮะให้แม่ทำอะไรให้เอาไหมลูกให้แม่ทำอะไรให้เอาไหม ทำอะไรไหม ฮะอยากกินอะไรลูกฮะ อยากกินอะไร ฮะ อาหารก็มีให้กินพร้อม มาแล้วยายใบตองใบตาล เดี๋ยวแม่บีบใส่ถ้วยมาให้ลูกบีบใส่ถ้วยมาให้นะ ส้มซ่ากินไม่เป็น แล้วก็เอ้า <laughs> เหมือนหวงเหมือนหวง <laughs> ไปไหนลูกไปไหนส้มซ่าจะไปไหนครับลูก ไหนครับ ไปไหนครับลูก จะไปไหนลูกอืมเหมือนวิเศษอยู่โน่นวิเศษอยู่โน่น วิเศษนอนอยู่นั่น ซัมซ่าจะไปไหนจะไปไหนลูกบอกแม่สิ ไปไหนลูก จะไปทางไหนลูกไปตรงไหนลูกไปนอนบ้านหนูไหม ครับนอนบ้านหนูไหมลูกบ้านหนูมีสองหลัง หลังเล็กกับหลังใหญ่ <laughs> บ้านมีสองหลัง เอ้า ไอ้อ้วนจะไปไหนอ้วนไปไหน จ๋าจ๋าลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะลูก ค่ะหมดแล้วค่ะลูก อ๋อมากินน้ำมากินน้ำ นี่เขากินน้ำนะคะ กินน้ำเก่งด้วย เวลาเขาฉี่แม่เกียงไม่เห็นนะคะ แม่เกียงจับเขาไปใส่กระบะทรายอ่ะส่วนมากเขาจะอึมากกว่าเวลาเข้ากระบะทรายอ่ะอึแต่เวลาฉี่ไม่เห็นไม่รู้ไปฉี่ตอนไหน ก่อนหน้านู้นนะเขาฉี่ที่พื้นนะคะแม่เกียงเห็นว่าเขาฉี่ที่พื้นแหละแต่ที่นี่หลังๆไม่เห็นมีฉี่ที่พื้นแสดงว่าเขาไปเข้ากระบะทรายแล้วนะคะ อิ่มยังลูกอิ่มแล้วเหรอ กินอีกสิลูกกินอีกนี่ไปไหนไปไหน ไปไหนลูกไปไหน ซัมซาเอ้ย ซัมซาไปไหนลูก อืม นอนคุยกับน้องนะ อ่าคุยกับน้องนะลูกนะ เอ้าน้องจะหนีทำไมเนี่ยพี่อยากเล่นด้วย มาแล้วมาแล้วขาสั้นมาแล้ว ขาสั้นๆมานี่มา มานี่ พระเจ้ามานี่มาเจ้าเอ้ย พระเจ้า <laughs> ขาสั้นๆมาลูกมา เล่นกับพี่ส้มซ่ามาลูกมา สำรวจ ใบตองใบตาลสตรองกล้วยหอมกล้วยไข่ แตงกวา วิเศษ เด็กๆมีความสุขกันเหลือเกิน ส้มซ่าน่ะก็อยากให้แม่มาอยู่ใกล้ๆ <laughs> แม่ก็ต้องทำนู่นทำนี่เนาะส้มซ่าเนาะ เวลาเรียกนี่ตะโกน ลั่นบ้านเลยนะคะเรียกอ่ะตะโกนลั่นบ้านเลยแม่เก่งก็บอกครับครับ แต่เขาจะมีจังหวะตะโกนของเขา <laughs> ต้องตะโกนครบเซตถึงจะหยุดนะคะ ก็ลองอ้ออ้อเขาแหละหลายครั้งเลยนะคะครบเซตของเขาเขาถึงจะหยุด <laughs> ครับแค่ไหนเขาก็ไม่หยุด <laughs> ต้องให้ได้ครบเซตก่อนถึงจะหยุดนะคะ เรื่องวุ่นวุ่น <laughs> ของวัยรุ่น วัยรุ่นสามสลึง เอ๊ะฉันฉลึงเหรอ เอ๊ะชมชาเหรอ เอ้า จะตองวิ่งตาม จะตองวิ่งตามแม่น่ะ จ๋า อะชมชาเดี๋ยวแม่พาไปทำหมันแล้ว เดี๋ยวได้ฉีดวัคซีนเข็มสองก่อน ฉีดวัคซีนเข็มสองก่อนได้ไปทำหมันนะ ทำหมันนะครับลูกจะได้ไม่ต้องโวยวายนะครับ เออครับลูก ครับทำหมันแล้วจะไม่ต้องโวยวายนะครับลูกรู้ไหม ส้มซ่าเอ้ย ส้มซ่าเอ้ย ยิ่งเห็นลูกๆติดลูกๆนี่ดูนะดูนะ มีความสุขจังเลยนะคะ ยิ่งลูกๆติดแม่เนี่ยแม่มีความสุขมากเลยนะคะที่ลูกเขาติดแม่เด็กแต่ละคนน่ะเห็นแม่อยู่กับแม่เนี่ยเห็นไหมเขาทำแล้วมีความสุขนะคะเวลาแม่เข้ามาในบ้านหรือใกล้เขาเนี่ยเขาจะทำแบบนี้นะคะส้มซ่าเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีความสุขมากเลย เวลาเขาอยู่ใกล้ๆแม่นะคะ จะทำท่าโน่นท่านี่นะคะครับ เนี่ยดูนะคะดูเขาทำดูเขาทำ คือเขาแบบอยากจะกิ้งเกลี่ยกิ้งเนาะนึกออกใช่ไหมคะไอ้สิ่งท่านคงนึกออกเนาะเวลาแมวที่เขาแบบปกติเขาทำกันอ่ะเขาจะเกลี่ยกิ้งตามพื้นนะคะอุ้ยคนนั้นเขาก็น่ารักมากเลยหนูน่ะ เกลี่ยกิ้งตามพื้นแล้วมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆเลย เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขเนาะยิ่งลูกๆเขาติดแม่นะคะเวลาแม่เก่งนั่งตรงไหนลูกๆมานั่งตักมาขี่หลังขี่คอบางทีแม่เก่งนอนที่หมอนคว่ำหน้า ทำคลิปทำอะไรเงี้ยบางทีบางทีแม่เก่งทำคลิปไงแม่เก่งก็เอาหมอนวางไว้แล้วก็นอนคว่ำแล้วก็ตัดต่อคลิปบางครั้งอ่ะลูกมานั่งหลังเนี้ยมีความสุขนะคะไม่ใช่ว่ารำคาญนะมีความสุข ว่าเขาเออเขาดูมีเราแบบเขารักเราอ่ะดูดูนะคะดูนั่นน่ะเห็นไหมเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะเนี่ยดูดู ดูก็ทำนะคะส้มซ่า ดูทำเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยลูกเอ้ยดูทำหน้าที่เนี่ยดูทำดูทำเอ้าเสียงอะไรข้างนอกลูก เสียงอะไรข้างนอกข้างนอกเล่นกัน ข้างนอกเสียงดัง วิเศษหลับนะคะวิเศษหลับ เดี๋ยวแม่มานะแม่ไปล้างมือก่อนนะ แม่ไปล้างมือก่อนนะมาแล้วยายอ้วน <laughs> แม่นั่งไม่ได้เลยยายอ้วนเนี่ย ยายอ้วนเนี่ยแม่นั่งไม่ได้เลย แม่นั่งลงไม่ได้เลยเนี่ย ทำไส้อย่างนี้นะครับเออ เออ เห็นน้องวิ่งมาน้องกำลังเป็นสาวไง น้องกำลังเป็นสาว ครับ ครับลูก จะไปทางไหน ไปเข้ากรงหนูไหม เอาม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 านี่มาบ้านอยู่นี่หลังนึงมา มาบ้านหนูมา มาบ้านหลังนี้มา มาเร็ว มา มาตามแม่มา ตามแม่มาไหม ไม่ตามหรอกแม่ ไม่ตามมันนี่คนตามอยู่นี่ <laughs> น่ะวิ่งมาแล้วนะกล้วยหอม เอ้า น้องตกใจน้องวิ่งผ่านเลยลูก เออ น้องตกใจน้องวิ่งผ่านเลย พิเศษหลับ <laughs> หลับยังไงมองแม่ เห็นแม่เดินมาแล้วมามอง ง่วงกินข้าวอิ่มแล้ว อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหม ไม่ตามใช่ไหมครับลูก ไม่ตามใช่ไหม ไม่ตามแม่ใช่ไหมลูก เอ้ย แมวชมชาเอ้ย ชมชาเอ้ย โอ้ยเนาะ หนึ่งชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้นะลูกนะ อ่า เลือกเกิดไม่ได้ครับ ครับลูก ไม่เป็นไรครับ เลือกเกิดไม่ได้ก็ได้มีที่อยู่ที่ดีๆ อบอุ่นอบอุ่นก็พอแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ น่ะดูสิน่ะ นอนกันอ้วนท้วนสมบูรณ์ อืม ส้มซ่าก็ค่อยๆปรับตัวนะลูกนะ ค่อยๆปรับตัวนะครับลูก ทำหมันแล้วคงจะดีขึ้นแหละนะ เอา เอาขามาทำอะไรลูก เอาขามาแบบนี้คืออะไร เอาขามาพาดคอตัวเองเหรอ <laughs> เอ๊ะ เอาขามาพาดคอตัวเองเหรอ เลียตัวแต่งตัวก่อนครับแม่ แต่งตัวก่อนครับ อืม แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่งตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ